นิดเดียวถึงแล้ว
59ถึงไหม
นะให้300 เมตรครับ
ฮะ
ก็ตีไป459กันแล้วกัน
ฮะ
แล้วก็ต้องถ้าอย่างนั้นนะผมว่าไอ้300 เมตรเนี่ยถ้านักศึกษาคนใดจะไปกินให้กลิ้งไปนะอย่าเดินไป
มันก็กิ้ง
ให้ล้มตัวลงนอนแล้วก็กลิ้งไป
นักศึกษาก็ได้ตัวอย่าง
ถ้าใครจะไปกินเหล้าในระยะ300 เมตรนั่นน่ะ ถ้าเดินไปไม่ให้ไป ต้องให้กลิ้งไป
ไอ้กิ้งไปจะมีคนกิ้งไหม
มี
อาจารย์เนี่ยกิ้งเป็นตัวอย่าง
โอ้ยคุณเอ้ย300เมตร
เพราะอาจารย์บางคนก็ติดเหล้า
ลูกศิษย์ยังไม่ถึงเลยอาจารย์ไปนั่งรออยู่ก่อนละ เอาละแต่ก็ยังดีนะครับมันเกิดมีความยุ่งยากของบ้าง อย่าทำอะไรที่มันไม่ดีให้ง่ายนัก
คือถ้า 300 เมตรก็ยังกินอยู่นี่ ก็จะขยับเป็น358 เมตร ถ้ายังกินอยู่อีก ก็เอา490 เมตร
ให้500ด้วยเพราะว่า300ยังเดินได้เลย
สุดท้ายก็เอา3 กิโลใช่เลย3 กิโลยังมีอีกเอาเลิกเลยทั่วประเทศ
เขาบอกว่า
ก็ดีนะ
สถานศึกษา300 เมตรนะฮะ เมื่อวานนี้ ทางคุณยุทธ
ยุทธยง
นายยงยุทธวงศ์ฮะยุทธวงศ์ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะฮะผม แกเป็นนักการเมืองหรือเปล่าไม่ใช่เป็น
ไม่ได้เป็น
นะครับ
ไม่ได้เป็น
กรณีที่คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีมติเห็นชอบให้ออกประกาศห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใกล้สถานศึกษาในระยะ300 เมตรรอบมหาวิทยาลัยและก็อาชีวะ ระยะ300 เมตรตลอด24 ชั่วโมงครับเขาบอกว่าเป็นการหักดิบ ก็ไม่รู้ว่าหักดิบยังไงแค่นี้นะฮะ
<laughs>
ก็อย่างนั้นนะพอมีบ้างนะ ไม่ใช่น้ำเปล่าที่อย่างเดียวพอมี สีชาบ้างแล้วกัน เขาบอกเตรียมเสนอเข้าคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะครับเตรียมแล้ว นะและวันที่3 กรกฎาคมนี้ฮะ หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุก6 เดือนปรับ 10,000 บาท
จับใครอ่ะจับทั้งผู้ค้าผู้ขายผู้กินอ่ะ
นะ ผมมองไม่ออกนะฮะผู้ขายฮะ
จับผู้ขาย
เขาห้ามขายเนี่ยฮะต้องจับผู้ขายเนี่ยฮะ
<laughs>
หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุก6 เดือนปรับ 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ๋ออันนี้ห้ามขาย
ห้ามขายครับก็ห้ามขายสิ
ห้ามขายต้องระวังนะตั้งโชว์ก็ผิดนะ
ครับ แต่ไม่ได้ขายเนี่ยฮะ
ดูได้ไงมันจะไม่ขาย
ก็
ก็เป็นร้านค้านะตั้งโชว์
ถ้าคุณจะซื้อขายคุณต้องล่อซื้อต้องมีเงิน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ทำเป็นร้านไอศกรีมผสมแอลกอฮอล์ก็ได้
อันนั้นตัวดีเลย
ทำแล้วเยอะเลยตอนนี้
<laughs>
คุณยงยุทธบอกไงบอกว่าในที่สุดเราก็หักดิบเรื่องนี้ไปเลย หักดิบเลยนะ
ดีดี
ฮะ
ครับ
เราอาจจะต้องงดเว้นมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว คือใกล้ท่องเที่ยวเนี่ยกินได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยเราบ้าเงินท่องเที่ยวถึงขนาด ยอมให้ขายเหล้าได้ตรงนั้นเลยเหรอฮะ
ให้ลูกหลานเรา ให้ลูกหลานเรา
แสดงว่าเอาบรรทัดฐานของต่างชาติเพื่อเอาใจเขาเนี่ย
ไม่ใช่บรรทัดฐานสปช.
จะเอาเงินของต่างชาติถึงขนาดยอมให้มีร้านเหล้า
บรรทัดฐานของสมยศ
ได้ทีเดียวเหรอฮะ
นะคาเฟ่
ไอ้อย่างนี้ผมว่าเราเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่าครับ
ต้องเอาเงินเป็นหลัก
ไอ้เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่ามันภายนอกนะฮะ
ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ครับ
ก็มาดูแลประเพณีไทยมาดูศิลปะสวยงาม ก็เห็นวัดพระแก้วกับพระราชวังก็อัศจรรย์แล้ว
ยิ่งมาที่ใกล้โรงเรียนนะครับยิ่งต้องระมัดระวังให้มากเสียด้วยซ้ำนะให้เขารู้บ้างนะครับแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับอายเด็กบ้าง
ท่านบอกว่า อีกทีนะฮะ ยงยุทธบอกว่าในที่สุดเราก็หักดิบเรื่องนี้ไปเลย เราอาจจะต้องงดเว้นมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว เอา ไงดีฮะ
เอ้ ย
เอาถ้าถามอะไรหนีที่ท่องเที่ยวเลยหรือไงฮะ
งดเว้นเหรอ
หรือไงฮะงดเว้นฮะ
นี่ใครจะงดเว้นจุฬาสิ
ไม่ทราบเลยฮะ
จุฬาลงกรณ์เต็มไปด้วย ร้านขายเหล้านะ
ใช่ฮะ
สยามสแควร์มีขายไหมน้องโดม
ครับ
โอ้
<laughs>
เยอะ
สยามสแควร์กล้าขายเหรอ
แต่โดยทั่วไปเขาบอกกรณีอื่นๆเนี่ยยืนยันว่าระยะ300 เมตรรอบรั้วมหาวิทยาลัยต้องไม่มีร้านที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาด
เดี๋ยวจะพาไปดูร้านกาแฟ
รอบรั้วไม่มีฮะขายในรั้วฮะ
<laughs>
คำพูดดีๆนะครับกฎหมายนักกฎหมายเขาตีความนะฮะ
ฮะ
ยืนยันว่าในระยะ300 เมตรรอบรั้วมหาวิทยาลัยต้องไม่มีร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เอ๊ะธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แถวนั้นมีไหมเนี่ย คงไม่มีหรอกเนาะ
มีฮะร้านหน้ามีฮะข้างหน้า
มีฮะ มีฮะแถวแถวท่าพระจันทร์ก็เยอะครับ
เฮ้ยแถวนั้นมีใกล้วัดนะ
ครับ คุณรู้ไหมพวกเนี้ย
เขาไม่อายพระเหรอ
ศิลปากรก็ดีนักเขียนสมัยเก่าเขาคุยเรื่องกินเหล้ากันทั้งนั้นนะฮะออกจากนี่ไปนั่งกินเหล้าเท่านั้นแหละท่าพระจันทร์อะไรเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ สงสัยเด็กจะโดน
เขาบอกว่าซึ่งจะต้องดำเนินการให้เร็วที่สุด และก็หลังจากคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พิจารณาแล้วจะส่งเรื่องเข้าคณะกรรมการนโยบายแห่งชาติที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะฮะเป็นประธานทันทีเลยนะครับสำหรับความคืบหน้าหลังจากนั้นเอาผมไม่เอาดีกว่า เรื่องเนวินถูกจับปรับไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุยไปแล้วฮะคุยไปแล้ว
เล่นละคร
เล่น
ลวงโลก
ละครจบไปเรื่องแล้วนะฮะผ่านไปเอาครับ อ้าวนี่คือเรื่องของหักดิบ ผมงงตรงที่ว่าแต่ อาจจะงดเว้นที่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยให้คนมาเที่ยวเพื่อเอาเงิน แต่ว่ายอมให้เด็ก ให้มีฐานดื่มแอลกอฮอล์ใกล้ใต้โรงเรียนได้เอาอะไรสำคัญกว่ากันครับ
ก็นั่นแหละสิ
เอาอะไรสำคัญกว่ากันผมยังงงนะนี่ความคิดของผู้ใหญ่
เพราะว่าท่านยงยุทธ
ฮะ
ถ้าท่านอ้างเพราะว่าเว้นแต่สถานที่เหล่านั้นใกล้แหล่งท่องเที่ยว
ฮะ
ฮะ
ถ้านี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มันก็ขายได้หมดสิ
ในที่สุ
ฮะ
ดเราก็หักดิบเรื่องนี้ไปเลย เราอาจจะต้อง งดเว้น มหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว
อันนี้ง่ายนิดเดียวเลยอาจารย์
ครับ
ไอ้ที่ว่าจะต้องมาลำบากใจว่าต้องยกเว้นตรงนั้นต้องยกเว้นตรงนี้ไอ้ตรงนี้ต้องภายใน300 เมตรเลิกโรงงานผลิตเหล้าเลยครับ
จบ
จบฮะทุก
เห็น
หรือพวก
อย่างจบ
ด้วยเห็นด้วยเลย
จบเลย <laughs> ไม่ต้องลำบากใจ
เอาจริงๆนะ
เลิกไม่ได้เพราะว่าภาษีมันดี
เพราะว่าท่านรองนายกไม่กล้าตัดสินใจก็อยากให้ท่านนายกนะ
ฮะ
โรงเหล้าโรงบุหรี่ท่านเอ้ยประกาศยุบเถอะ
ครับ
ให้มันเป็นตัวอย่างของโลกที่ศรีวิไลอะนะ
ครับผมยกตัวอย่างอย่างบุหรี่อาจารย์เวลาผลิตออกมาเนี่ยก็พยายามทำหน้าซองให้มันน่ากลัวผมถามว่าคนที่เขาสูบเขากลัวไหม
ใครมันจะกลัวล่ะ
ไม่ดูแล้วครับ
เหมือนที่บอกว่าก่อนจะไปเล่นการพนันแล้วก็มาฟังเทศก่อนอย่างเงี้ยผมถามว่าคนจะเล่นอยู่แล้วอ่ะ
และถามจริงๆนะ ไอ้นักวิชาการที่ผลิตบุหรี่นะเป็นอาจารย์เนี่ย
ฮะ
เคยมาชี้แจงทางทีวีไหมว่า บุหรี่กว่าจะได้มามันมีสารอะไรบ้าง
ฮะ
มี
กัญชาดินะครับผมเคยเห็น ประชาชนบ้านผมปลูกนะ อาจารย์อาทรที่ตอนฉีดยาเนี่ยนะครับ
อืม
เพี้ยเนี่ยมันชอบมากเลยนะและยาที่ฉีดนี่กระโหลกคุ้มกระโหลกไข้ซื้อ ยาบางยายังไม่มีชื่อนะครับซื้อจากไหนครับว่าซื้อจากกรมวิชาการ
ฮะ
เกษตรศาสตร์ที่แหละ หลังจากตัดยอดกัญชาแล้วไปทำอะไรลุงดมรู้ไหม
ครับ
เอาไปพรมกับสารในยาฆ่าแมลง ชนิดที่ยังไม่มียี่ห้อนี่ ผมแล้วทำยังไงเอาไปตาก ให้มันเจอหมอก เจอหมอกตอนเช้าเลยนะ
ใช่ฮะ
แบบมวยจีนลำมวยเลยเอาไปตาก แดดพอสว่างสว่างหน่อยก็เก็บไปละแล้วก็แพ็คใส่ถุง อยากบอกพี่น้องประชาชนว่า มันไม่มีอะไรเลวร้ายเท่ากับ ไอ้กัญชาหรอก
อืม
และยิ่งกว่านั้นอีก พอไอ้กัญชามันบ้านผมปลูกใช่ไหมแต่บุหรี่นี่ทางเหนือผมก็มีพรรคมีพวกเป็นเจ้าของสวนยาเหมือนกันเขาบอกว่า
อืม
สมบูรณ์ กัญชาเป็นยังไงก็ยาสูบก็เหมือนกันถามว่าฉีดเข้าไปทำไม
ฮะ
ให้มันเมา
อืม
แม้แต่เหล้าขาวบ้านผมนะครับ เหล้าขาวบ้านผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ไอ้ตรงที่เขากำลังกันอยู่นะ เอายาฆ่าหญ้านี่หรือยาโฟลิดอนนี่นะไปใส่อยู่นิดหนึ่งนะ
อืม
ผมไม่ก็จะใส่ทำไม
อืม
อืม
เขาบอกว่าให้มันเมายิ่งขึ้น
อืม
ผมว่าเขาบอกว่าที่เราก็คงไม่ใส่ที่เขาว่าสว เหมือนกันหมดเลย เขาบอกต่อกันนะเดี๋ยวนี้อันตรายมากครับ
ให้เกิดผลให้เกิดผล
ฮะ
แต่ว่าไม่ถึงตาย
อืม
ไม่ถึงตาย
แต่ผ่อนส่ง
ครับ
ฮะ
แม้แต่เกลืออีสานเนี่ยเราก็พูดเรื่องเกลือสักทีต้มเกลือน่ะนะ
ครับ
เกลือมันจะมีชาวบ้านก็เรียกว่าเกลือรีบๆเกลืออนามัยใช่ไหม
ครับ
ถามว่าเวลาเขาต้มกันนี่ ทำไมจะมันรีบแล้วเอาอะไรใส่ เอาผงซักฟอก
อืม
ใส่ไม่มากนะ
อ๋อ
ฮะ
เอาใส่นิดหน่อย
จริงหรือเปล่าเนี่ยที่พูดเนี่ย
เห็นมากับตาแล้วผมก็ทำนาเกลือมาแล้ว
สมยศหรือเปล่า
สมบูรณ์พูดนี่
เหรอฮะนึกว่าสมยศ
ถ้าสมยศเชื่อแล้วแต่ใช้ดุลพินิจ
ไม่สมยศก็ไหมก็
เอาเกลือใส่นิดหน่อยครับเกลือออกมามันจะขาวแล้วก็มันจะ เป็นเกลือที่เม็ดลีบเลย เหมือนกับเกลืออนามัยเป๊ะเลย
อ๋อเม็ดสวย
เม็ดสวยเลย
อืม
เพราะฉะนั้น ก็ระวังหน่อย
ฮะ
หรือจะเอาน้ำปลาบ้างไหมล่ะน้ำปลาตาหน่อโน้นหน่อนี่นะ
<laughs>
เอาน้ำเกลือภาคอีสานนี่แหละ ไปผสมกับหนังควายนี่แหละกระดูกวัวนี่แหละ
ใช่ กระดูกบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็ขายยังไง3 ขวด 15
แล้ว แช่เกลือ
อืมมิน่าถึงได้ถูกมาก
เอา3 ขวด15 บาทจริงๆ
<laughs>
ท่านผู้ชมจริงๆนะ
แล้วก็ไปขาย
อะไรก็สู้ปลาร้าบ้านเราไม่ได้หรอกครับปลาร้าใจดีต้องต้มให้มันสุกก่อน
อืม
กินอาทิตย์แรกอาจจะไม่อร่อยแต่อาทิตย์ต่อไปมันจะอร่อยเอง
ครับ
และปลาร้าที่มันมีแต่โทษ มันทำลายวิตามินแล้วก็เลยเชื้อโรคเข้าไป
ครับผมเข้าใจละ
ถ้ากินดิบ
ผมเข้าใจแล้วอาจารย์ทำไมเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยถึงเป็นมะเร็งกันเยอะ
มะเร็งกันเยอะไง
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกถ้าใครเป็นมะเร็งจะรักษายากแล้วจะเป็นน้อยคนที่เขาบอกว่าถ้าไม่นั่นจริงๆไม่เป็นหรอกแต่ตอนนี้ทุกคนมีโอกาสเป็นได้มากเลยฟังจากที่อาจารย์สมบูรณ์เล่าเนี่ย
เพราะ กินสารนี่เข้าไป
เยอะมาก
สารพวกนี้
กินสารนี่เข้าไป
นะฮะ แล้วก็วันนี้นะอาจารย์จากปัญหาที่เราฟังเนี่ยอย่างเรื่องของร้านขายเหล้านะครับเราแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุนะอาจารย์
ใช่ ก็นั่นน่ะสิ
เรา
อืม
แก้กันปัญหากันที่ปลายเหตุแต่เราไม่พยายามแก้กันที่ต้นเหตุและที่สำคัญ ต้นเหตุของการแก้ปัญหาคือเราตัดเรื่องของการผลิตโรงงานผลิตเหล้าอย่างเงี้ย
ใช่
และที่สำคัญคือไอ้การจะสอนเด็กให้เข้าใจคุณธรรมอ่ะผมว่ามันก็เป็นงานยากสำหรับรัฐบาลเหมือนกันนะเรื่องของศีลผมยกตัวอย่างอย่างศีลห้าศีลห้าเนี่ยศีลคือข้อบังคับที่เราต้องปฏิบัติใช่ไหมอาจารย์ห้าข้อเนี่ย
อืม ศีลก็ห้ามทำข้อใช้ครับ
อืม
แต่เราไม่กลัวในความ ที่ศาสนาห้ามไง
อืม
เราจะไปบอกเอาไม่เป็นไรหรอกเหล้าดื่มเพื่อสังคมมนุษย์เราไป
กลายเป็นอย่างนั้นไป
เรามนุษย์เราไปใส่ความคิดเห็นในเรื่องหลักการกันเองไง
ใช่
ไปให้คำนิยามที่ผิด
ไป ใช่ไปผ่อนปรนกันเอง
วันนี้ผู้ก็พูดนะต้องเห็นใจผู้ทรงศีลเห็นใจพระเห็นใจศาสดาเห็นใจ
ฮะ
ครูบาอาจารย์เขา
ฮะ
สมัยก่อนสอนเด็กนี่ง่าย แต่ปัจจุบันเนี่ยเผลอได้ที่ไหนล่ะ อบายมุขในคอมพิวเตอร์เต็มเลยใช่ไหม
ใช่
อยากรู้อะไรก็กดดูเลยเด็ก สิ่งยั่วยวนสิ่งแวดล้อม มันเหนือป่ากว่าแรงที่ครูจะไปสอนนั่นแหละ
ถามจริงคุณพูด
ในขณะที่ครูสอนอยู่นี่ สมัยก่อนเอ้ย ก่อนจะกลับก็เก็บเห็ดบ้างเก็บหน่อไม้บ้างกว่าจะถึงบ้านพอดีแกงพอดีเลยตื่นเช้ามาก็
อืม
กลางคืนก็ไปจับกบหน่อยได้ 4-5 ตัวพอแล้วไปสอนเด็ก แต่วันนี้มันไม่ใช่ครับครูสอนไปกัน อยากจะได้อาจารย์สาวก็ไปจ้างเขา 7-8 หมื่น นี่ก็ท่วมหัว
ฮะ จริงเหรอที่พูดแบบสมยศป่ะ ถ้าพูดแบบสมยศเนี่ย เอาอบายมุขนะ
ไปใช่จริงๆนะ เอาจริงๆ
เดี๋ยวนี้ใครพูดเลยต้องถามจริงพูดแบบสมยศหรือเปล่า
เออเนาะ
ถ้าพูดแบบสมยศผมไม่คุยด้วยเพราะคุณเอาอบายมุข
แก้ปัญหาด้วยอบายมุข งงเลยนะ ชาวบ้านก็บอกว่าเขมรก็ไม่เห็นมันเจริญอะไรตอนนี้
คุณสมบูรณ์ วันนี้ถามเด็กนะ แก้ปัญหาเรื่องอบายมุขแก้ที่ไหน
แก้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แก้ที่สมยศก่อน
ต้องปลดคนแบบนี้ก่อน
เออ
พักกันสักครู่
เอาจริงท่านนายก
เอาไง
ปลดเถอะ
ฮะ เฮ้ยคุณจะไปสั่งท่านทำไม
เสนอไงเรามีสิทธิ์
คุณนะ
สมยศนี่ท่านประยุทธ์ตั้งเป็น
สมบูรณ์
สปช.ด้วยนะ
เหรียญมีสองด้านนะฮะ เข้าใจคำว่าเหรียญสองด้านนะ เวลานักด็อกเตอร์เขาจะเบี้ยวกันเนี่ย
ห
เหรียญมีสองด้านนะทอน
รือเป็นกุศโลบายหรือเปล่า
คุณมองด้านนี้ผมมองอีกด้านหนึ่ง
อืม
ให้ผมมองเหมือนคุณได้ไงล่ะเหรียญอีกด้านอยู่ข้างคุณอีกด้านอยู่ด้านผมผมเห็นแต่ด้านผมที่
อืม
ไม่ผมกำลังจะบอกว่านะกำลังจะบอกว่า ทำไปทำมาสุดท้าย ตำรวจนี่ผมเห็นตำรวจ3 คนแล้วนะ
ฮะ
1อดุลแสงสิงแก้ว2ทักษิณชินวัตร3สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ครับ
3 คนนี่เห็นด้วยเหมือนกันเลยว่าสนับสนุนให้มี บ่อน
ฮะ
เอานี่ไง
ทักษิณคิดก่อนเพื่อน
ฮะ
เอาอบายมุขไง
อดุลไม่คิดอดุลไม่คิดเพิ่งมาเฉลย
ฮะ
เอาลึกๆอยู่
ตอนเป็นรัฐมนตรี
ฮะ
เขาอินตั้งแต่สมัย ทักษิณเสนอแล้ว
อ๋อ
เขาเก็บเอาไว้
อา
เพราะมาเห็นดีเห็นงามวันนี้ถือโอกาสเลยเฮ้ยพวกเราเอานี่ว่าเอาด้วยนี่
อาเห็นด้วย ฮะ
เพราะฉะนั้นตำรวจไป
นะ
เป็นเจ้าของตู้ม้าอะไรต่างๆนี่ ผมเลิกคิดแล้วผมถึง
อันนั้นเกิดจากการสนับสนุนทั้งสิ้นนะ
ไม่ถึงบางอ้อนะอ๋อก็ตัวใหญ่มันคิดอย่างนั้น
ตกลงคิดแบบไหนฮะ
คิดแบบสมยศ
เอา เราไปคิดแบบสมยศเอ้ยไม่ใช่เอาไม่เอาใบยามุกฮะพักกันสักครู่ฮะ
ครับ
ครับ
อันตรายจริงๆเห็นไหม
บางทีเราคิดว่าเราฝึกซ้อมมาดี โอกาสพลาดก็ยังมีอยู่
หลายคนก็บอกว่าโอ้รถฝรั่งมาตรฐานนี่
แม้แต่กีฬาก็เหมือน
อันนี้ก็ฝรั่งกับรถฝรั่งเท่านั้น
กีฬาก็เหมือนกันนะครับ
กีฬาก็ยังพลาด
ก็ยังพลาดได้
ทุ่มกันในยกเนื้อ